สวัสดีนะคะนักเรียน อ่าวันนี้นะมาพบกับรายวิชาภาษาไทยนะคะ เป็นคาบวิชาสุดท้ายแล้วของวันนี้นะคะ เรามาเปิดหนังสือกันเนาะในหน้าที่ สามสิบเท่าไหร่ ถึงเท่าไหร่แล้วนะ สามสิบหกนะคะ หน้าที่สามสิบหก หน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะคะ วรรณยุกต์สิ่งสำคัญผันอักษรนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าวรรณยุกต์เป็นแบบไหน อ่าวรรณยุกต์นะคะ คือเครื่องหมายประกอบตัวหนังสือที่แสดงเสียงสูงต่ำของคำ ทำให้คำนั้นเปลี่ยนเสียงได้หลากหลายนะคะ และมีความหมายเปลี่ยนไปตามรูปวรรณยุกต์ที่กำกับอยู่ วรรณยุกต์นะคะ เรามาดูกันว่าวรรณยุกต์มีทั้งหมดกี่รูปและกี่เสียงกันนะคะ อ่าวรรณยุกต์มีทั้งหมดอยู่สี่รูปได้แก่นะคะ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และไม้จัตวานั่นเองค่ะ ส่วนเสียงของวรรณยุกต์นะคะ เสียงวรรณยุกต์สามารถผันได้ทั้งหมดอยู่ห้าเสียงได้แก่เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวานะคะ คำทุกคำจะมีเสียงวรรณยุกต์ แม้ว่าจะมีรูปวรรณยุกต์หรือไม่มีรูปวรรณยุกต์กำกับอยู่ก็ตาม อ่า การผันอักษรนะคะ คืออะไร การผันอักษร อักษรสามหมู่นะคะ ที่เราเรียกกันว่าไตรยางศ์ที่เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะ เรื่องไตรยางศ์ที่มีอักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำนั่นเองนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า อักษรสูงนะคะ เราเริ่มที่อักษรสูงกันก่อนเนาะ อักษรสูง คำเป็นนะคะ ผันได้ทั้งหมดอยู่สามเสียง คือเสียงเอก เสียงโท เสียงจัตวา พื้นเสียงนะคะ จะเป็นเสียงจัตวา คำตายของอักษรสูงนะคะ ผันได้ทั้งหมดอยู่สองเสียง คือเสียงเอกและเสียงโท พื้นเสียงนะคะ จะเป็นเสียงเอกค่ะ อ่า เรามาดูอักษรกลางกันบ้างนะคะ อักษรกลางของคำเป็นนะคะ อักษรกลางของคำเป็น ผันได้ทั้งหมดอยู่ห้าเสียงนะคะ คือเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวา พื้นเสียงนะคะ จะเป็นเสียงสามัญ อักษรกลางของคำตายนะคะ ผันได้ทั้งหมดอยู่สี่เสียง นั่นก็คือเสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวานะคะ พื้นเสียงนะคะ จะเป็นเสียงเอก เรามาดูอักษรต่ำกันบ้าง อักษรต่ำนะ พิเศษกว่าอักษรอื่นๆ เห็นไหมคะว่ามีอักษรต่ำสระเสียงสั้น และอักษรต่ำสระเสียงยาวด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเนาะ มาดูกันทีละขั้นตอนนะคะ เรามาดูอักษรต่ำคำเป็นกันก่อน ของคำเป็นเนี่ยสามารถผันได้ทั้งหมดอยู่สามเสียงนะคะ คือเสียงสามัญ เสียงโท เสียงตรี พื้นเสียงนะคะ จะเป็นเสียงสามัญ อักษรต่ำคำตายสระเสียงสั้นนะคะ อันนี้เป็นสระเสียงสั้นก่อนนะ ผันได้ทั้งหมดอยู่สามเสียงนั่นก็คือ เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวา พื้นเสียงนะคะ จะเป็นเสียงตรี เรามาดูอักษรต่ำคำตายสระเสียงยาวกันบ้างนะคะ สามารถผันได้สามเสียงเหมือนกันเลย คือเสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวา ส่วนพื้นเสียงนะคะ จะเป็นเสียงโท อ่าถึงคำศัพท์น่ารู้แล้ว คำศัพท์น่ารู้ของนักเรียนนะคะ จะอยู่ในหน้าที่ สามสิบแปด นะคะ คำศัพท์น่ารู้ได้ของหน่วยการเรียนรู้นี้ได้แก่คำว่า เก๊กฮวย เกี๊ยวน้ำ ใบกลน ไก่เกีย จุนจ้าน เจียวจ้าว ส้มจี๊ด วิ่งเปี้ยว ว้าเว ปุ๊บปั๊บ แปะซะ กล้วยน้ำว้า เสื้อผ้าฝ้าย เห็ดเป่าฮื้อ อ่าสำหรับคำศัพท์น่ารู้มีเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนอยู่บ้านว่างๆนะคะ ให้นักเรียนลองฝึกอ่านคำศัพท์น่ารู้ของหน่วยของแต่ละหน่วยการเรียนรู้ได้เลยนะคะ อ่าเรามาดูกันบ้าง ข้างล่างหน้าที่ สามสิบแปด นักเรียนเปิดตามครูเลย ข้างล่างนะคะ ตรงข้อที่หนึ่งให้นักเรียนเติมรูปวรรณยุกต์ ให้คำมีความหมายตรงกับรูป อักษรสูงมีอยู่สี่คำเห็นไหมคะคำว่าอะไร ตัวอะไรคะ หิ่งห้อยใช่ไหมคะ หิ่งห้อยต้องเติมอะไรไม้เอกกับไม้โทนะคะ อ่า นักเรียนสามารถลอกตามที่ครูเขียนไว้ได้เลยนะคะ คำที่สองผีอะไร ผีเสื้อใช่ไหม ผีเสื้อต้องเป็นไม้โทนะคะ อ่า ต่อมา เขาทำอะไรกันน่ะ สัมภาษณ์ข่าวหรือเปล่า คำที่สามเป็นผู้สื่อข่าวนะคะ คำว่าผู้ต้องเติมไม้โทนะคะ สออือซื้อซื้อไม่เอกสื่อ ขออาวอขาว ขาวไม่เอกข่าวนะคะ แสดงว่าคำนี้ต้องเติมไม้โทแล้วก็ไม้เอกนะคะ อ่า ข้อที่สี่ไอภาพสุดท้ายนะคะ มันเป็นถ้ำถูกไหมคะ ถ้ำต้องเติมอะไร ทออำทำ ทำเอกทำ ทำโท ถ้ำนะคะ ต้องเติมไม้โทนะคะ ให้นักเรียนเติมได้เลยใช้ปากกานะคะ เรามาดูอักษรกลางกันบ้างนะคะ อักษรกลาง รูปไก่นะคะ รูปแรกรูปไก่ ไก่แจ้ด้วย ไก่แจ้เติมอะไรคะ กอไอไก่ ไก่ไม่เอก ไก่ จอแอแจ แจไม่โท แจ้นะคะ อ่ะ รูปที่สอง ตุ๊กตา เติมไม้อะไรคะเนี่ย ต้องเป็นไม้ตรีนะคะ ก๋วยเตี๋ยวนี่ ก๋วยเตี๋ยวนักเรียนเคยทานกันหรือเปล่า ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ต้องเติมไม้จัตวาทั้งคู่เลย ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย รู้จักกันหรือเปล่าคะ ตั๊กแตน ตั๊กแตนนะคะ ต้องเติมอะไร ไม้อะไรคะ ไม้จัตวานั่นเองนะคะ เอ้ย ไม้ตรี ไม้ตรีนะคะ ไม้ตรี ไม้ตรีนะคะคำว่าตั๊กแตนเนาะมันตกขอบไปนิดนึงนะคะ นักเรียน ในหนังสือของนักเรียนน่าจะเห็นชัดนะ เติมให้เรียบร้อยนะคะ ด้วยปากกาแดง อ่าต่อไปหน้าที่ สามสิบเก้านี่ สามสิบเก้าตัวแรกรู้จักไหมมันเป็นอักษรต่ำนะคะตัวแรกนะเป็นรูปอะไร ม้าน้ำนะคะม้าน้ำ ม้าน้ำมออามามาไม่เอกมามาไม่โทม้าแสดงว่าต้องเติมไม่โท คำว่าน้ำล่ะคะ นออำนำน้ำไม่เอกนำนำไม่โทน้ำแสดงว่าไม้น้ำเติมเติมไม้โททั้งสอง ทั้งสองคำเลยนะคะ อ่าคำต่อไปเป็นคนขายของเขาเรียกว่าอะไร แม่ค้านะคะคำว่าแม่เติมไม้เอก ค้าคำว่าค้าไม่โทนะคะตามในที่ครูเขียนไว้ให้เลยนะคะ อ่าต่อมานะคะจะเป็นอะไรคะพริกชี้ฟ้านะคะ พอรออีกกอพริกชออีชีชีไม่เอกชีชีไม่โทชี้นะคะต้องเติมไม่โทนะคะฟออาฟาฟาไม่เอกฟาฟาไม่โทฟ้าอ่ะเติมไม่โททั้งสองคำเลย ทั้งคำว่าชี้แล้วคำว่าฟ้าเลยนะคะ รวมกันเป็นพริกชี้ฟ้านะคะ อ่าเรามาดู ข้อสุดท้ายไอ้คำที่สี่เนี่ยค่ะพุ่มไม้นะคะพออุมอภูมิภูมิไม่เอกพุ่มมอไอไม้ไม้ไม่โทไม้นะคะ อ่าต่อมาในกรอบสี่เหลี่ยมนักเรียนเห็นไหมคะข้างล่างเนาะ ให้นักเรียนพิจารณาลักษณะของคำที่เติมรูปวรรณยุกต์แล้วสรุปได้คืออะไร คำที่อ่ะข้อแรกนะคะคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรสูง ใช้รูปวรรณยุกต์ได้กี่รูปคะ อ่าเรามาดูกันใช้วรรณยุกต์ใช้วรรณยุกต์ได้ทั้งหมดอยู่สองรูปนะคะคือไม้เอกกับไม้โทนะคะอ่านักเรียนลอกตามได้เลย ข้อที่สองนะคะ คำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลางใช้รูปวรรณยุกต์ได้ทั้งหมด สี่รูปนะคะสี่รูปคืออะไรเรามาดูกันดีกว่านะคะ ได้แก่ไม้เอกไม้โทไม้ตรีและไม้จัตวานั่นเองนะคะ นักเรียนเขียนตามครูได้เลยนะ อ่าข้อที่สามข้อสุดท้าย คำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำใช้รูปวรรณยุกต์ได้ทั้งหมดสองรูป คืออะไร คือไม้เอกและไม้โทนะคะนักเรียนอ่ะ ลอกตามได้เลย อืมถ้านักเรียนไม่ทันนักเรียนสามารถ กดหยุดก่อนนะคะเพื่อเขียนตามเนาะ ถ้านักเรียน ลอกเสร็จแล้วนะคะสามารถไปต่อหน้าถัดไปได้เลยอ่า ข้างล่างนะคะ เรายังอยู่ที่หน้าที่สามสิบเก้ากันอยู่นะคะ เป็นข้อสองใหญ่ ให้นักเรียนนะคะ แยกส่วนประกอบของคำตามที่กำหนดนะคะ อ่า นักเรียนเห็นไหมคะว่าตัวอย่างสายสร้อยนะคะ อ่า พยัญชนะ พยัญชนะต้นคำว่าสายคือสอเสือ สร้อยคือสอเสือรอเรือคู่กันนะคะ อยู่หมู่อักษรสูงทั้งสองคำเลย รูปวรรณยุกต์นะคะคำว่าสายไม่มีนะคะคำว่าสร้อยคือไม้โทนะคะ เสียงวรรณยุกต์คือเสียงจัตวาและเสียงโทนั่นเองนะคะ เรามาดูคำว่าหอยโข่งกันเลยดีกว่านะคะ ทำไปพร้อมๆกันเลยนะ ให้นักเรียนเอาปากกามาทำพร้อมครูได้เลย หอยโข่งนะคะ อักษรต้นคืออะไร หอหีบกับขอไข่นะคะ อยู่หมู่อักษรอะไรเอ่ย สูงทั้งคู่อ่ะเขียนตามได้เลยนะ อ่ะคำว่าหอยไม่มีนะคะ เห็นไหมคะครูรถเขียนแล้วมันไม่มีเนาะคำว่าโคงมีรูปวรรณยุกต์คือ รูปเอกนะคะ ไม้เอกนั่นเองนะคะ เรามาดูเสียงวรรณยุกต์กันบ้างนะคะ เสียงวรรณยุกต์เสียงวรรณยุกต์คือเสียงจัตวากับเสียงเอกนั่นเองนะคะ อ่า นักเรียนเขียนตามได้เลยค่ะ อ่า เรามาดูหน้าถัดไป นี่หน้าสี่สิบแล้วนะคะ หน้าสี่สิบนะคะ อ่าคำแรกตุ๊กแก ตุ๊กแกพยัญชนะต้นคือตอเต่ากับกอไก่นะคะ อยู่หมู่อักษรอะไรเอ่ย อยู่หมู่อักษรกลางทั้งคู่ รูปวรรณยุกต์คือรูปตรีนะคะคำว่าตุ๊กนะคะ ตรีเนาะคำว่าแกไม่มีนะคะ ตุ๊กแก เสียงวรรณยุกต์ได้แก่เสียงตรีและเสียงสามัญนะคะ อ่า ต่อมาคำว่า ปุ้งกี่ ปุ้งกี่นะคะ อาจจะเป็นอะไร ปอปลากับกอไก่นะคะ อยู่หมู่อักษรอะไรเอ่ย อ่า อยู่หมู่อักษรกลางทั้งคู่อีกแล้ว รูปวรรณยุกต์นะคะ คือไม้โทกับไม้จัตวานั่นเองนะคะ อ่า เสียงวรรณยุกต์นะคะ ได้แก่เสียงโทและเสียงจัตวานะคะ ให้นักเรียนลอกตามได้เลยนะ เขียนตามไปเลย อ่า ข้อสุดท้ายคำว่าแม่น้ำนะคะ แม่น้ำ อ่า มอม้ากับนอหนูนะคะ อยู่ในหมวดอักษรอะไร หมวดอักษรอะไรเอ่ย อักษรต่ำทั้งคู่นะคะ รูปวรรณยุกต์คือ รูปเอกและรูปโทนะคะ ไม้เอกกับไม้โทของเรานั่นเองนะคะ แต่เสียงวรรณยุกต์ เสียงวรรณยุกต์เรามาดูกันว่าคือเสียงอะไรนะ คือเสียงโทกับเสียงตรีนะคะ อ่า นักเรียนลอกตามได้เลย ทำไปพร้อมๆกันเลยนะ ใครไม่ทันสามารถหยุดคลิปได้นะคะ สต็อปไว้ก่อนเนาะ พอเขียนเสร็จแล้วนักเรียนก็ให้มันเล่นต่อนะ อ่า ต่อไปข้างล่างนะคะ ข้างล่างเนาะ ข้อสามใหญ่ ให้นักเรียนเขียนรูปวรรณยุกต์สี่รูป บอกชื่อและยกตัวอย่างคำ รูปละสองคำนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ ข้อแรกนะ ไม้เอกนะ เรียกว่าไม้เอก ยกตัวอย่างเช่นคำว่า แช่อิ่ม ซุ่มซ่าม อืม ถ้านักเรียนนะคะ มีตัวอย่างที่นักเรียนคิดได้เอง นักเรียนสามารถเขียนได้เองเลยนะ ตรงตัวอย่างเช่นนะคะ ตรงตรงเช่นนะคะ ข้อสองนะคะ ไม้โท เรียกว่าอะไร เราก็เรียกว่าไม้โทถูกไหมคะ ยกตัวอย่างเช่น พื้นบ้าน ฟ้าร้องนะคะ รูปที่สาม สามนะคะ เรียกว่าไม้ตรี ไม้ตรีนะคะ ยกตัวอย่างเช่น แก๊ส ปั๊มนะคะ ไม้จัตวา ข้อสี่ เรียกว่าไม้จัตวา ยกตัวอย่างเช่น แจ๋วกับตั๋ว นะคะ อ่า ทันกันหรือเปล่า ไม่ทันหยุดคลิปกันก่อนได้นะ สต็อป แล้วเขียนตามนะคะ พอนักเรียนลอกเสร็จนะคะ ทำเสร็จให้นักเรียนเล่นคลิปวิดีโอต่อได้เลย อ่า ข้อที่ จะไปข้อที่สี่แล้วนะ ข้อที่สี่นะ ให้นักเรียนผันคำต่อไปนี้ให้ครบห้าเสียง อืม นี่มีมาให้ครบแล้ว นะคะ คำว่าขออาขา นะคะ วอแอนอแวน แวนไม่เอกแว่น บออีนอบิน ให้นักเรียนเขียนตามได้เลยนะ ครูทำมาให้แล้วนะคะ ว่าการสะกดมันสะกดแบบไหนเนาะ เขียนตามได้เลย อ่า เรามาดูข้อที่ห้ากันเลยนะคะ ข้อที่ห้านะ ให้นักเรียนแต่งประโยคโดยใช้คำต่อไปนี้ ตัวอย่างนะคะ สอเอือเสือ เสือไม่เอกเสือ เสือไม่โทเสื้อ เขาได้แต่งประโยคมาให้ว่า คุณแม่วางเสื้อลาย นะคะ วางเสื้อลายเสือไว้บนเสื่อนะคะ คุณแม่วางเสื้อลายเสือไว้บนเสื่อ อ่ะเรามาดู ห้าจุดหนึ่ง กัน เขาให้คำว่าอะไร กอง กล่อง กล้อง นะคะ กอง กล่อง กล้อง นักเรียนจะแต่งว่ายังไงกันดี อ่า ถ้าเป็นของครูรสนะคะ ครูรสจะแต่งมาให้ว่าเป็นแบบนี้ นี่เลย พ่อหยิบกล้องออกจากกล่องเพื่อถ่ายรูปน้องตีกลองนะคะ นักเรียนสามารถเขียนตามครูได้เลยนะ ข้อ ห้าจุดหนึ่ง นะคะ พ่อหยิบกล้องออกจากกล่องเพื่อถ่ายรูปน้องตีกลองนะคะ เอ้ยครูมีนอหนูมาด้วยคำว่าเพื่อน มันกลายเป็นคำว่าเพื่อนนะคะ ให้นักเรียนตัดคำว่านอหนูออกไปนะ เป็นคำว่าเพื่อนะคะ พอเอือเพื่อเพื่อไม่เอกเพื่อเฉยๆนะ ไม่ต้องมีนอหนูนะคะ อ่า ข้อ ห้าจุดสอง นะคะ ทาถาท่านะคะ อ่า เราจะแต่งประโยคกันว่ายังไงดี อ่า มาดูนะคะว่าครูโรสแต่งประโยคว่ายังไงนะคะ อ่า ครูแต่งประโยคว่ายังไง ชายสองคนท้าแข่งกัน ทาสี ท่าน้ำวัดนะคะ ชายสองคนท้าแข่งกัน ทาสี ท่าน้ำวัดนะคะ อ่า ครบทั้งสามคำแล้วนะคะ เห็นไหมว่าครูเอามา เอามาแต่งประโยชน์ได้ เอามาแต่งประโยคนะคะ ทั้งสามคำเลย ห้าจุดสอง นะคะ ชายสองคนท้าแข่งกัน ทาสี ท่าน้ำวัดนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะ อ่า ข้างล่างนะคะ ข้างล่างของหน้าที่ สี่สิบเอ็ด ให้นักเรียนสรุปความรู้เรื่องวรรณยุกต์นะคะ และการผันอักษร โดยเติมคำหรือข้อความในช่องว่างให้สมบูรณ์นั่นเองนะคะ อ่า เรามาดูกัน รูปวรรณยุกต์มี มีทั้งหมดกี่รูปคะ รูปวรรณยุกต์มีทั้งหมดกี่รูปเอ่ย นักเรียนตอบได้เปล่าคะ อ่า มีทั้งหมดอยู่สี่รูปนะคะ ได้แก่ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และไม้จัตวานั่นเองนะคะ เสียงวรรณยุกต์มีทั้งหมดอยู่ห้าเสียงนะคะ ได้แก่ ได้แก่เสียงอะไรบ้างคะ สามัญ เอก โท ตรี และจัตวานะคะ เรามาดูประโยคบ้าง ประโยชน์นะคะ ประโยชน์ของวรรณยุกต์คือ ทำให้คำเปลี่ยนเสียงได้ และมีความหมายเพิ่มมากขึ้นนะคะ อ่า นักเรียนเขียนตามที่ครูรส ให้เลย เห็นกันไหมคะ อ่า เขียนตามได้เลยนะ ต่อมานะคะจะเป็นการบ้านให้นักเรียนเปิดหนังสือนะคะ หน้าที่ สี่สิบสอง ก็คือหน้าถัดไปของเรานั่นเอง ครูให้นักเรียนทำอะไร อ่า สรุปหลักการผันอักษรลงในตารางให้ถูกต้องนะคะ ครูให้นักเรียนนะคะ สรุปการผันอักษรลงตารางให้ถูกต้องนะคะ เห็นไหมคะว่าครูเอาหนังสือหน้าที่ สี่สิบสอง ใส่มาให้นักเรียนดูด้วยนะคะ จะเป็นหน้านี้นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่นอักษรสูงนะคะ อักษรสูงเห็นไหมคะว่าเขาเขียนมาบอกบอกว่าไม่มีรูป วรรณยุกต์ เสียงวรรณยุกต์ได้แก่อะไรบ้าง คือเสียงจัตวา เสียงเอก เสียงโท ซึ่งมันมีอยู่ในคลิปนะคะ ให้นักเรียนสามารถดูได้จากคลิป หรือว่าดูได้จากในหนังสือนะคะ ในหนังสือหน้าที่ สามสิบหก นะคะ สามสิบหก สามสิบเจ็ด นะคะ แล้วนำมาตอบนะคะ ในหน้าที่ สี่สิบสอง นะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ การส่งงานเหมือนเดิมเลย ให้นักเรียนถ่ายรูป งานที่นักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ คือหน้าที่ สี่สิบสอง เนาะ เอามาส่งมาในกลุ่มไลน์การส่งงานนะคะ พร้อมแจ้งชื่อชั้นเลขที่นะคะ <coughs> อ่า สำหรับวันนี้นะคะ ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ